มาค่ะกินข้าวกับตั๊กแตนทอดกับครูกุ๊กจ้า ทอดตั๊กแตนจ้า ทอดตัวสดๆตัวเป็นๆค่ะ รับรองว่าอร่อยแน่นอนเลยจ้า ตั๊กแตนทอดใหม่ๆสดๆจ้า ครูกุ๊กใช้น้ำมันใหม่ๆทอดให้คุณลูกค้านะจ๊ะ ถาดนี้อยู่ที่หนึ่งกิโลค่ะ ครูกุ๊กคิดค่าบริการการทอดอยู่ที่กิโลละสองร้อยห้าสิบบาทจ้า ส่วนถาดนี้อยู่ที่ครึ่งกิโลค่ะ ครูกุ๊กคิดค่าบริการการทอดอยู่ที่สองร้อยบาทจ้า มีใบมะกรูด มีตะไคร้ แล้วก็มีใบเตยให้คุณลูกค้าด้วยนะจ๊ะ มีสมุนไพรอร่อยอร่อยเลยจ้า คุณลูกค้าสนใจสั่งทักได้เลยนะจ๊ะ ทบทวนอีกครั้งหนึ่งจ้า ถาดนี้หนึ่งกิโลคิดค่าทอดอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทจ้า ถาดนี้ครึ่งกิโลค่าทอดอยู่ที่สองร้อยบาทจ้า สนใจสั่งทักแชทคุณครูกุ๊กได้เลยนะจ๊ะ รับประกันความแซ่บจ้า มาค่ะกินข้าวกับตั๊กแตนทอดกับครูกุ๊กจ้า ลองเบิ่งเด้อค่ะ แห้งกินแห้งแซ่บค่ะ อย่าลืมนะค่ะเด้อขามันเด้อค่ะ คล่องปากด้วยค่ะ เกาะปากพร้อม แห้งกินแห้งแซ่บค่ะ อยากได้ตัวสดๆ ครูกุ๊กก็มีบริการ อยากได้ไข่ครูกุ๊กก็มีบริการ อยากได้เป็นทอดสั่งมาได้เลยค่ะ จัดให้ อย่างแซ่บเลยค่ะ อร่อยจนหยุดไม่อยู่เลยค่ะ ข้าวเหนียวกับตั๊กแตนทอดจ้า อย่างแซ่บ แซ่บเวอร์เลยจ้า
สาม
ข้าวกับตั๊กแตนทอดจ้า ข้าวเหนียวปั้นใหญ่ๆเลยเด้อจ้า ยิ่งกินยิ่งแซ่บเลยค่ะ เขาจะกรอบๆ มันๆ นัวๆ อย่าลืมเอาตีนเขาออกด้วยค่ะนี่หนามหนามนะคะ เกาะปากเกาะคอครูกุ๊กผ่านมาแล้วจ้ะ กลัวแต่จะไม่ได้รีวิวภาพสวยๆหน่อยไหมคะ เกือบตายในหน้าที่หลายครั้งเหมือนกันด้วยจ้ะ อย่าลืมนะคะ ใครสนใจตัวสด ไข่ แล้วก็มุ้งเลี้ยงตั๊กแตนค่ะ ครูกุ๊กพร้อมให้คำปรึกษาค่ะ ครูกุ๊กมีพร้อมจำหน่ายด้วยนะ ข้าวเหนียวตั๊กแตนทอดจ้า แซ่บ มาค่ะ กินข้าวกับตั๊กแตนทอดกับครูกุ๊กจ้า อย่าลืมด้วยค่ะ เด็ดปีกมันก่อน <laughs> โมเมนค่ะ เด็ดขามันก่อนด้วยจ้าเด้อ เจ้าของอ่ะ แซ่บๆจ้า ตั๊กแตนทอดถาดนี้อยู่ที่ครึ่งกิโลค่ะ ครูกุ๊กคิดค่าบริการการทอดอยู่ที่ สองร้อย บาทค่ะ คุณลูกค้ารับประทานด้วยความสบายใจรับประทานด้วยความมั่นใจเลยค่ะ อร่อยแซ่บเวอร์ตั๊กแตนทอดสมุนไพรจ้า ตั๊กแตนทอดนะคะ สดสดสวยๆแซ่บๆเลยจ้า แซ่บเวอร์เลยค่ะ ทานกับข้าวเหนียวร้อนๆ จ้ำแจ่วด้วยค่ะ ขอบอกว่าสุดยอดฟินเวอร์เลยจ้า ตั๊กแตนทอดจ้ากระปุกละห้าสิบบาท มาเช็คดูพร้อมๆกันเลยจ้า อยู่ที่ สี่สิบ กรัมจ้า เห็นไหมคะ นี่ค่ะ กระปุกนี้อยู่ที่ ห้าสิบบาทค่ะ คุณลูกค้าพร้อมทานได้เลยจ้า